จำได้ไหม น้องเดียร์ สุพิชญา Let me in ล่าสุดเปลี่ยนไปมาก เรื่องของการศัลยกรรมในสังคมสมัยนี้เป็นที่ยอมรับและชื่นชอบเป็นอย่างมาก ทำแล้วก็น่าเปลี่ยนดูดีมีความมั่นใจมากขึ้น เลยเป็นเรื่องธรรมดาที่ตอนนี้ใครๆก็ทำกันทั้งนั้น อย่างรายการ Let me in ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่สานฝันให้สาวๆหลายคน เป็นรายการที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคนเลยก็ว่าได้ สำหรับรายการ Let me in ศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต ที่มีหลายคนสนใจอยากจะเปลี่ยนโฉมใบหน้า ที่เป็นจุดด้อยของตัวเองให้ถูกแก้ไขให้ดี ซึ่งต้องเป็นคนที่เจอปัญหากับรูปร่างหน้าตาจริงๆ ซึ่งในรายการตอนหนึ่งสาวที่ถูกเลือกให้ได้รับการศัลยกรรมก็คือน้องเดียร์ สุพิชญา สาวฟันเหยินที่โดนล้อว่าเป็นแก้วหน้าม้ามาตลอดชีวิตนั่นเองค่ะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ